สบายดีพี่น้อง พอกันตอน บ่ายๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยบางงิ้วกับบางงิ้วแก่แน่ สิมาตำบางงิ้วพี่น้องเอ้ย เมนูนี่ก็คือครั้งแรก ของปี ตอนขั้นตอนนี่ก็ให้เด็กๆไปต่อยบางงิ้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิตำนี่แหละกำลังสิ ลอกกาบแล้วก็มาย่ำตำบางงิ้ว ตำใส่หมูแดงก็แซ่บพี่น้องตำใส่มะขามมะขามสุกก็แซ่บ กินกับอันผักกระเดา แห้งหรือว่า ผักขะแยงแห้งก็คักคือกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งเมนูนี่ จัดป้ายพี่น้องเอ้ย บางงี้เขาก็เป็นใหญ่กว่าหมู่ประมาณหาหน่วยหกหน่วยนี่แหละก็เลย สั่งให้เด็กๆก็ไปต่อยมาเด็กๆว่ะ ก็เลยเด็กๆไปต่อยมาแต่ว่ามันเป็นก่อนหมู่มันจะแก่แล้วบาดนี้อ้าว สิกินได้อยู่บ่คือแก่แท้
กินได้แต่เอาอยู่ไหม
คือแก่แท้นี่นะ
แกแห้งบ่
แข็งเลย
ตัวอ่อนตัวอ่อนแห้งผม คือมาเป็นสมัครเลย
เป็นก่อนหมู่ไปแก่ก่อนหมู่ไหม รอเบิ่งไปน้องเลยเดี๋ยวสิ ตามให้เบิ่ง มันสิออกมาแบบใด มักงิ้วมักงิ้วพี่น้อง คักโลด พอได้อยู่ดอกบ่แก่ปานใด สามหน่วยพี่น้องเอ้ยประหยัดแน่ มันก็อยากกระดันแน่นะแบบว่ามันยังมีแมงไหม้เจาะมันแน่ คักโลดเลย ถือว่าสิเอาแบบสุดๆเลยนะมื้อนี้นะ <coughs> แต่ว่าเมนูหนึ่งก็อยากให้มัน อยากเอาง่ายๆก็ย่ำแล้วเฮาก้อยเลยก็ได้ก้อยเลยแซ่บคือกัน ก้อยเลยก้อยกินกับข้าวก็ได้ คือเป็นนัวลง ข้าวคั่วลงบักพริกลง ขะล้นเลย ใส่หัวผักบัวลงไปน้ำอีกสดบัดนี้ป๊าดโถเมนูนึงก็เป็นตาแซ่บขนาด
สบายดี
แต่ว่ามื้อนี้สิมาตำมื้อนี้
ทางนี้จะก้อย
ทางนั้นสิกินมะขามทางนั้นสิกินตำมังงี้
อ่ะพี่น้องเลยอากาศร้อนๆแบบนี้ต้อง เมนูส่งเข้ามาแล้วล่ะ เหมาะกับการกินส้ม จะมาเอาม่วงกระซ้ออีกโอ้ได้กินไปยาวๆไปลูกเอ้ยมันต้องจัดเนี่ยแหละวะ
โอ้ยกินมาไว้ดอกมังกรซอ มันหลายอยู่แล้ว
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ปีนี้
อยากบอกคนดีว่าพี่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยบ่
เงินในกระเป๋า ก็ยังไม่มีสักบาท
ขนาดเก่งในขาดา
กางเกงในขาดก็ยังไม่ได้ซื้อเลย สิบสี่กุมภาพันธ์ไปน้องเอ้ย
วันแห่งความรัก
เต็ม เฟซบุ๊ก เลย เดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนทางยำเลยไปน้อง
ย่ำไปเพิ่นก่อน ตามเบอร์สามมาสัตว์ป้าดถั่วหากินโพดกินโพค่ะ เบิดเบิดน้องเนยก็ว่าเบิดว่าซั่น
โอ้ยเห็ดเพื่อนยังนะ
เบิดอยู่ว่าพ่อเป็นไง
โอ้ยมันกระเทินเลยนะเสียดายกินลงไป
ลายแท้ ใจมัน
ตำ
ตามฤดูกาลได้ปีหนึ่งเดี๋ยวกินเธอหนึ่งนะ เดี๋ยวกินเลยหลายเถื่ออยู่
หลายเทื่ออยู่แต่ว่ามันต้องรอปีละ ปีละฤดูกาล ตำเลยพี่น้องตำแล้ว นี่มามามา เตรียมโตแล้วพี่น้องจะตำให้กินนี่
อยากเด้
ทำแล้วนะพี่น้องเลยนี่ มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกัน
ห้วยห้วยห้วยเป็นหวัดแล้วบัดนี้ เป็นหวัดแล้วเหนื่อยบัดนี้
ส่งผมจะเพิ่นว่าแม่นอีหยังโลดเจ้าเจอน้องเฮ็ดบ่
เออไปแม่เลยเจอน้องเห็ด
อยู่อยู่อยู่
ทางลงนางลง
อยู่อยู่ว่ามาค้ามให้กะยาเนาะ
อืม
ไปโดไปบ่แม่น
สบายดีป่าลูกสบายดีป่า
จักไปเกือกยังว่าโดนี่เหม็นเหม็น
พอดีพี่น้องห้วยสารพัด
ไปเอา
กินจะได้คือกิน
ไป
กินรส
ไป
อ้าวถ้าบ่กินมาตำงิ้ว
กินอะไร
ไป
นะคือกินหมกม่วงเลย
ก็ยังมาเกี่ยวน้ำขออยู่ได้เหี่ย
ไป ก็หมักแล้วหมักไปหมักมันเนาะ
ตาหน่อยยังหายไปดาวต่ำอยู่
ถ้าบ่กินก็กินผู้เดียวก็บ่เป็นหยังบ่ได้ว่าหยังเด้อ
พร้อมเสมอบ่
สบายดีพี่น้องมามามา
อืมปล่อยฉันตั้งแม่เลย
อืม
อืม
แซ่บบ่
อืม
อืมพักกระแยงบ่มีบ่น่ะ
อย่าดีประดงเลย
บ่มี
นี่นี่ครับ
ยังบ่มี
อืมอย่าดีประดงก็มี
เขายังเกาะ
อืมฮะ
อืม แบบ ก็บักคำ
มาพี่น้อง
มันจะอ่อนกว่านี้ถ้ามันสิมันสิคมมันอ่อนแรง ไปพอดีเลยค่ะ
อืม
อืม
เป็นอะไรเนยเนยมันเกาแก้มตัวเองเนย โอ้ยจะมาขัดมาเลยเลย
ค่ะ
เลือดออกน้ำแก้มนะ
ฮะ
บาดจะได้
ลองดู ลองดู
บาดบ่ได้บาดยังนะเกาเองเกาเกาแล้วมันก็เปื่อยไปเรื่อยๆได้คนน้ำเดือมบ่ดีนะ
เกาตัวเอง ไม่ผิด
เนาะ
อย่าเกาอดเอาย่องเอา ลูบเอา
เอ๊ะเอ๊ะ
อืมมีลูกไง
ทะลุเลยนะ
เกาเล็บเกาไม่ผิด
เลือดออกเลย ไม่เอาเห็นน่ะเลือดออกบ่ไม่เอาไม่ได้เลือดออก
เขายังแหบ
อืม
เลือดออกเขาได้ที่นั่นที่บอก
แต่เกาแค้นเขาได้กินเปื่อยมัน
ไม่ใช่ให้มาดู เลือดออกแล้วเลือดไปเมื่อวาน
ไม่ผิด ไม่เอา ตอนนี้คนหนึ่งสิขึ้นคนหนึ่งต่ออยู่ล่าง
สุดท้ายไพ่สิได้เนี่ย ไปต่อยให้เขาบอก
มา ผ้าจะปูปูอยู่ เนี่ยบางหน่อยมันหล่นอยู่ไปผ่านะครับต่อยลง เป็นตัวบางหนึ่งบ้านนะจ๊ะ
น้องอืม
อืม นะคะจะหมักยังกับเกลือมะขามกับบักม่วง
เอามึงยุ่งบอก
กับ กับบักเหนียว
อืม กินบางนี้เหรอ
มีบริสุทธิ์เนาะ ก็ยังกรอบก็ดอก
งูเอาผักกระดามาให้เอง
ไม่แต่คมแต่วิ่ง
ให้ยัง
ถ้าได้แห้งบ่คมเนาะ
เฮ้ยเบิ่ง ไม่ได้เนี่ย
ตำใส่มะขามหวาน
ตักไปเลย
ตำใส่มะขามสุกมันจะชีหวานๆจังหน่อย
อ่า
อืม อืม
<laughs>
เอาเลย
ก็ออกไปดิ
เออพอแล้ว
หืม
อืม อืม
แล้ว
เอ้ยต่อย
อืม
อืม
<laughs> มาดิเนาะ พอแล้ว ตัวมูดี
อืม
เตาควันของกลุ่มอ่ะ
มาป้าที่แก้วหนึ่งนะป้าก็ได้เนาะถ้วยแห้ง
ของแท้
ไปสามแก้ว
ตัวซ้อมเมืองอังกฤษ
แซ่บเป็นน้ำบดจนวายเหรอ โย่
ที่มัน
ก็แย่งกระกอบ
อืม
กินทั้งหยาทั้งยังนะ
บ่อยากสมเนาะ
อะไร
ตอนนี้
เนี่ย
มันหวานที่ดี
เฮ้ย เพื่อนมากินกับข้าวมีพี่ผักเลย
คุย
ลูกเผา
นี่อย่าไปลูก
อืมแค่
เป็นไงโพ่เนาะ
คุยอ่ะ
หวานข้าวขาวใหญ่ๆอ่ะใช่ลูก
คุยคุยกินมันกินหวานน่ะ ก็ตั้งกล้วยที่นี่เขาใส่น้ำตาลนะเขาคุยกับเขา
เป็นแดง ให้เราเท่มาก
ซอยคออีกเอ้ย
อืม
แล้วพอไปกินบ่
อืม
หาคิดบ่
อืม ผมมองตู้เย็นผู้ชุ่มจังกรอบ อันนี้ก็ตู้เย็น
เพิ่นกินเองบ่นี่ เขาก็ยังแห้งเพิ่นกัดเพิ่น
อืม
ใช่
ออกมาบอกกินกันซะ
ถ้าบุบายเด้อ
เป็นหยัง
กินน้ำ
สหายเลย
เอาห่วงในตู้เย็นมาหน่อยร้อย
เสียลูกไปพี่โป้ลูกไป
เฮ้ยเอามะม่วงในตู้เย็นมานำเด้อ
ลุกลุกลุก
มันจะกรอบ
ลุก มาตันทางอื้อผมนอนใช่เบิ้ง ใช่ไหม
มากับมะเผาก็
อืม
เจ้า
มาลินพี่ฮัมนั่นพี่
ว่าอย่างไง
มาหยาพี่
แล้วน้ำมันได้จะตั้มมือตลอดเลย
อืม
มามาหยามา
อืมจบมาให้มือ
อืม ถูกอะไรรถก็ไม่ได้เอาออก
อืม อืม
เดี๋ยวเด้อมอนให้ น่ะใหม่เด้อมอนเอาออกไปรถเลยนะ อันนี้ก็บอกอยู่ในรถนะ
ยุ่งรถเอ๋
เอามาเลย
อืมไปที่ยังไงบ้าง
โอ้ย
อืมบุญยูเอาไว้บ่ให้ใช้รถไว้
<laughs>
มันจะคว่ำขับคนเนาะ โอ้โหบายก็บาย เอาไปไว้ยังบ่นี่
มันนักรถมาวะ
อืมเก็บออกมาให้เบิดซอง ออกจากรถไปเลย นี่จะบ่วงตีมาละเซ่เซ่จะบ่วงตีละ มาดิสิฮัม ฮัม ฮัมมาสิฮัม เจอ อย่าเด้ออย่าเด้อ เหยียดมาเด้อ
ส่งเปียกนะ สอน
ถ้าบางอย่างมามันคือเหลือถุง
น่ะแล้วก็ถึงมันย่างตับ
อืม
ไปแล้วก็ด้วยเกลี้ยงเขาไว้นะ
อืม
เออ
แฮะอร่อยนะ
ตำสำคัญ
ครับผม
ว่าบ่เบิดบ่เบิด
ชุบมันก็เบิดให้แล้ว
ก็อย่าบอกว่าก็อย่าบอกว่า สองหน่วยนะสองหน่วยนะ
ไป อ้าวบ่ได้ซ้ำหัวคือได้หน่อยแต่ว่า
นั่นแหละ
แบบมันหยบลงเนาะ
เอายำ
เอาตาม
จะเห็นลูกเจ็ดเจ็ด
แล้วก็บอกกิน
กูขี้กำน้ำอยู่
ดินรับผิดชอบไปเลยขวดน้ำเจ้าน่ะเพียงว่าอยู่แก้โล
โอ้ยชมเบิ่ง
แต่มันสิลงกันบ่แม่นหยัง เพื่อทั้งเครื่องจ้ะ
แล้วต้องจิกเขายืดเกิดมาออกอ๋อใส่เกลือ
นี่กี่ครั้ง
เบิดเนาะแต่มันอยู่เบิด
ฟ้ากรอบอะไรเนยบ้านะ
เตอร์เขาสีอยู่บ่ อันนี้ซื่ออันนี้ เขาสีลงมาแล้ว
พอเลยแต่มันอยากจะมันอยากมัน
ไปเจ้า โอ้ผิดผิด
คือลูกเด็ดเด็ดต้นน้ำเขาลูกอ่ะ ได้นะลูกนะ
ขึ้นเกลาะ
อืมเขาก็อยู่นี่
อืม
หมกม่วงก็มี อืมจับ
อืม
เป็นหมาเถิดเป็นแต่ดอกลาย
ดอกเขาว่ามีแต่หล่นที่เบื่อเลย
ลอย
ไปจะได้กระหล่นขึ้น ว้าถูกกันเตาใส่ผิดปุ๊บ
อ้าวสิอู้ไปทางนี้บ่เนี่ย
มันลูกเสือกระล่มขึ้นเนื้อ
เอามา เอาดูลง
เสือกระล่มลงใต้
รับผิดชอบเรื่องนี้
นั่นคืออู้มาเสิร์ฟแค่บ่
ดังไปดังมากกระติดหายอันนี้เป็นหวยดัง
โอ้ยยำ
เมื่อคืนนะกระดังพื้นโดดบางอย่าง
ยังเห็นอยู่เสานี่ควรอยู่
แซ่บเนาะ
ชุดได้ยังน้อยเดียว
ทำนี่
มาพี่ห้ามมาพี่ เอาไม่บ่วงนะ
พี่ให้กับเขาเผา
ผู้จะใกล้น้องไม่บ่วง
ลมแปรปรวนเนาะ
มันไปดูมาปะ
มาพี่มาพี่ไป โมอยู่ติ ไปหาแม่
มาพอเตาโอ้โหมาหาจุ่มเฮาแล้วบ่เนี่ย
ตามลม
เอาลูกไปบัด
ไป
กัน
น้ำพอเด้อ
กันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดี
น่าจะไปจะออกแล้ว ก็ผูกเที่ยงผูก